ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด 200 กรัม ห่อละ 299 บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ เตรียมรับโทษทั้งขบวนจ่อแฉคนเขียนโพย 10 ข้อเรียกร้อง ล้มล้างการปกครองยัดใส่มือรุ้งปนัสยาบนเวทีปราศัยค่ะ สืบเนื่องจากกรณีที่ทางด้านของรุ้งปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลได้มีการทวิตข้อความระหว่างการฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าไม่ให้มีการไต่สวนเพิ่มเติมจากพยานของผู้ถูกร้องไม่ยอมเบิกตัวนายอานนท์และไม้มาฟังคำวินิจฉัยเมื่อกระบวนการยุติธรรมดูไม่ยอมรับฟังทั้งสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมเช่นนั้นความอยุติธรรมคงเกิดเป็นแน่แท้ผู้รับมอบฉันทะทั้งสองและรุ้งจึงขอออกจากห้องไม่ฟังคำวินิจฉัยต่อค่ะและก็ยังมีการทวิตข้อความอีกด้วยว่าเขาบอกว่าหนูล้มล้างการปกครองทั้งที่หนูขอแค่การปฏิรูปสำหรับการทวิตข้อความของรุ้งค่ะต่อมาก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าตัวนั้นโกหกเพราะหากย้อนไปเมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2563 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตทางด้านของรุ้งปนัสยาได้มีการขึ้นเวทีปราศัยกล่าวข้อเรียกร้อง 10 ข้อและก็ด้านหลังของเวทีก็ยังมีข้อความขึ้นซึ่งข้อความบนจอก็ระบุว่าเราไม่ต้องการปฏิรูปแต่เราต้องการปฏิวัติแม้ผลคำวินิจฉัยจะออกมาชัดเจนแล้วแต่บรรดาลิ่วล้อของม็อบ3นิ้วก็ยังอ้างว่าต่อให้จะปฏิวัติก็ไม่ใช่การล้มล้างอยู่ดีนอกจากนี้ยังมีสมาชิกของม็อบ3นิ้วไม่พอใจกรณีนี้อย่างมากมีการโต้เถียงแทนว่าเป็นภาพตัดต่อสร้างเฟคนิวส์โดยฝีมือของสลิ่มบ้าง บางก็ว่า I.O. ทำงานแล้วล่าสุดค่ะในโลกโซเชียลก็ได้มีการขุดคุยประเด็นที่ทางด้านของรุ้งปนัสยาเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทาง BBC เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2563 ภายหลังจากเหตุการณ์การปราศัยวันที่ 10 สิงหาคม 2563 โดยมีท่อนค่ะที่เจ้าตัวกล่าวถึงโพย 10 ข้อเรียกร้องระบุว่า ตนได้รับต้นฉบับข้อเรียกร้อง 10 ประการ ก่อนจะขึ้นพูดบนเวทีปราศัยธรรมศาสตร์เพียงไม่นานนัก เพื่อนส่งมาให้หนูดูตอนตีหนึ่งกว่า มันถามหนูว่าจะอ่านไหม ทุกคนรู้สึกว่ามันแรงมาก ตัวเองก็รู้สึกว่ามันแรงมากๆ แต่หนูรู้สึกว่ามันต้องพูด หนูเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดม็อบครั้งนั้น แล้วเรื่องสถาบันก็เป็นหนึ่งในความคิดหลักของหนูตลอดมา เลยอยากขึ้นไปพูด เรียกว่าขอขึ้นไปพูดก็ได้ ขอพูดเอง ต้องนั่งจับมือทั้งสองข้างกับเพื่อน แล้วถามว่าเราทำถูกใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เราต้องทำใช่ไหม คำตอบคือใช่ มันคือสิ่งที่ทั้งถูกต้องและต้องทำ เลยนั่งสูบบุหรี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปพูดในสิ่งที่คิดทั้งหมด รวมทั้งข้อเรียกร้องด้วย และในเพจ Facebook Street Hero V3 ค่ะ ก็ได้มีการตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ว่า สรุปคืนนั้น ใครเป็นอีแอบเขียนโพยและส่งให้น้องรุ้ง น้องออกมาแฉเลยครับ ส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ของรุ้งของ BBC เธอได้รับต้นฉบับข้อเรียกร้อง 10 ประการ ก่อนจะขึ้นพูดบนเวทีธรรมศาสตร์เพียงไม่นานนัก ทั้งนี้ได้มีคอมเมนต์จำนวนมากค่ะ ย้อนถามรุ้งปนัสยาว่า จะยอมติดคุกแทนคนที่เขียนโพยให้หรอจะยอมจริงๆใช่ไหมแทนคนบงการ ถ้าเปลี่ยนเป็นการออกมาแฉคนยังเข้าใจและพอรับได้ กลับตัวกลับใจตอนนี้ก็ยังดีกว่าต้องอยู่ในคุกยาวๆ แต่ถ้ากล้าทำในวันนั้นก็ควรกล้ารับผลกรรม และความผิดตามกฎหมายในวันนี้ด้วย อยู่บนเวทีคิดว่าตัวเองเป็นเสือแท้ที่จริงเป็นแค่เหยื่อที่เขาเอาหัวโขนมาสวมให้ คนเขียนโพยให้และเพื่อนที่ส่งให้ คงรักรุ้งมากแหละ กลัวลุงจะเหนื่อยกับการตะลอนขึ้นเวทีม็อบอีก ก็เลยให้ไปอยู่ฟรีกินฟรีในคุก
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ